วัสดีนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องพลายพระจันทร์ฉายนะคุณแม่วันนี้ก็ งานบวชนาคช้างประจำปีนะครับผม งานบวชนาคช้างประจำปีนะครับผม หมู่บ้านช้างบ้านตะกลางของเรานะครับ ก็ถ่ายคลิปมาให้คุณพ่อคุณแม่ได้รับชมเนาะนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นขบวนแรกจะเป็นขบวนของนาคนะครับผม ช้างงามีแต่สวยๆเลยนะครับคุณแม่ ดูนะครับผม ขบวนช้างงานะครับ อันนี้ก็จะเป็นพี่ป๋องนะครับ พี่พายป๋องเนาะนะครับ คุณตาสมนึกนะครับ ดูนะครับผม แบบ ร้อนมากเลยนะครับวันนี้ งาอารมณ์มานี่งาอารมณ์มานี่ เปิดมา มีแต่เชือกสวยๆหล่อๆทั้งนั้นเลยครับผม นี่ก็จะเป็นพี่ฟลุกนะนะครับไปแย่งเงินเนี่ย นาคภูมิมันตรงนี้นาคภูมิ เอาเลย เอาวะนางไงจะเอาวะ เอ๊ะ โรยทานด้วยนะผม อันนี้ก็จะเป็นพี่หนุ่มนะครับผมพี่หนุ่ม แล้วกินน้ำยังนี่ ดูนะครับโอ้สวยมากเลยนะครับ ขบวนยาวเหยียดเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวน้องควานจะตัดเป็น อี พี เนาะนะครับผมเดี๋ยวจะทำเป็น อี พี นะครับผม เดี๋ยวอันนี้เป็นขบวนแรกนะครับผม ขบวนแรกนะครับผมนี่ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ดูนะครับผมโอ้ สวยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวน้องพานขอจบคลิปไว้ก่อนเนาะนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปจะเป็นขบวนแต่ละขบวนเนาะนะครับผมขอบคุณครับ